สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงนะคะ ใช่ไหมเที่ยงสิ เพราะเดี๋ยวต้องออกไปรับพี่ฝนที่สนามบินนะคะ แล้วก็ ดูแต่งตัววันนี้แบบว่าชิคมากใช่ไหม อะไรนะ แพ็คของตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตื่นมาตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่ง What I start packing is about seven thirty right eight o'clock
What?
pack all the stuff there อ่าฮะเนี่ยค่ะเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จออกมาเที่ยงค่ะ เหนื่อยมาก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สิ่งที่เรารักนะคะ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากสามีค่ะ มาถึง thank you อือหือค่ะ กับข้าวเก่านะเอามาหุงให้ อือหือเสิร์ฟอย่างภัตตาคารสุดหรูนะคะ นี่ค่ะมีไส้กรอกนะคะฮอทดอกนะคะนางทอดนางก็บั้งให้เรียบร้อยนะคะ นี่เหมือนเดิมที่เหลือนะคะ อาจจะหลายวันแต่คือว่าอยู่ใน freeze นะคะ ต้มจืดค่ะ อือหือ ค่ะต่อไปนะคะ เราก็ต้องมันต้องกินกับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ กับพริกเนาะ โอ้ยอย่างนั้นนี่ เปิดขึ้นกำเนาะ วันนี้นางเป็น คุณหญิงรองมือดิฉันค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากสามีเอ้ยไส้กรอกแม่ทอดขายสมัยนั้นจำได้อยู่แล้ว อือหือ อืม
Barrel,
Good.
barrel sauce.
อือหือ I told you that.
You didn't do it.
ตอนให้นาง hot in here ให้นางเอาฮอทดอกไปทอดนางบอกฮะเอาฮอทดอกไปทอดนี่นะอืมฉันกินอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเออมันดีกินเอง
Not bad. Good.
เชื่อกู แล้วจะอร่อย อือหือ อือหือ แกไป grocery grocery เลยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อกับข้าวเข้าบ้าน อืม thank you ค่ะ
What's up with that?
Water So wake up be nice. Diet นะจ๊ะ โอ้โห สั่งขึ้นเลย ไส้กรอกอร่อยมาก คิดถึงตอน แม่ทำขาย แม่ขายทั้งหมูสะเต๊ะนะสมัยนั้นนะ ลูกชิ้นย่าง ลูกชิ้นปิ้งไส้กรอก โตมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะนั่นแหละค่ะ เงินแม่เงินพ่อเนาะ เงินค้าขาย อย่าอายนะลูก พ่อแม่ใครค้าขาย ใครให้ไปช่วยก็ไปช่วยนะหนูเอ้ยจำไว้ Thank you.
Anything else, madam?
No.
Princess, would you like anything else?
No, thank you.
Okay.
นางมีอาหารของนางค่ะ นางจะกินพิซซ่าค่ะ พี่รู้ อื
Mm-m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 m.
ม อืม แตงค่ะ แตงยัดไส้วันนั้น อือหือดูสิ อืม Seven Up Zero Diet เห็นไหมล่ะ เอาจานมานั่งเลย
Ooh, pretty goddamn good.
It's good, right?
Yeah.
I told you deep fry better than not say that you gonna angry. โอ๊ยเนี่ย
Huh.
แบบ American style เขาจะ
Give me your,
ไม่ทอดไง
give me your, give me your droppings, huh?
อือหือ อื้อหือ อร่อยเหาะค่ะ Good.
Hmm?
ซอสพริกจะอร่อยกว่านี้ บ้านเราอะที่เป็นขวดเห็นไหม ยังไม่เสร็จภารกิจนะคะ เดี๋ยวต้องออกไปซื้อกล่องนะคะรับพี่ฝนเสร็จซื้อกล่อง แวะไปเอาแว่นตานะคะ แล้วก็อะไรอีก อืม แล้วก็มาทำ label shipping นะคะ ส่งของ อืม อร่อยค่ะ อร่อย ง่ายๆค่ะ รอบนี้ไม่แซ่บแต่อร่อยฮะ
All right.
อร่อยฮะ
Oh.
สัญญาค่ะ เย็นนี้ครัวคุณพิมพ์แน่นอนค่ะ ไม่พลาด จำไว้ เราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เราไม่ทำ เราไม่ทำกินเราก็ไม่ได้กิน ก็เหมือนเราไม่ทำกิน ทำมาหากิน เราก็ไม่มีเงินกินข้าว มีแรงทำทำ มีแรงทำทำได้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา เออ คำนี้แหละ คำของคุณตาพี่เลยค่ะ แกพูดตลอด อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา จำคำพี่พิมพ์ไปนะคะ แล้วอยู่จะมีชีวิตที่ดีค่ะ Love you guys.